Custom บลายธ์ปีศาจให้เป็นนางฟ้า โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้ ตายแล้ว ใครทำน้องให้มันเยินสภาพแบบนี้ ไม่ได้แล้วไหม ตอนนี้พี่แพทไม่ไหวแล้วจริงๆ รู้สึกแย่มาก ต้องช่วยน้องทั้งสองคนแล้วไหม เอาล่ะ ครั้งแรก ของการ custom เดี๋ยวพี่แพทจะต้องลงมือแล้วล่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกก็คงต้องเอาน้องเนี่ยลงอ่างก่อนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าผมน้องเนี่ยมีแต่ทั้งขี้ฝุ่นทั้งสังกะตัง เหนียวเหนอะหนะพังมาก เอาน้องลงไปจุ่มน้ำนะคะ ให้ผมชุ่มก่อน แล้วเดี๋ยวเราเตรียมสระผมกันค่ะ บอกเลยว่าน้องต้องดีใจมากๆแน่ๆเลยนะคะ ดูสิ ขนาดเย็นขนาดนี้ยังอมยิ้มเลย มามามา เดี๋ยวพี่แพทจะสระผมให้น้องทั้งสองเองนะคะ ตอนนี้ก็จุ่มให้น้องเนี่ยผมชุ่มๆไปก่อนเลย ต่อไปแล้วก็ลง สบู่นะคะ พี่แพทจะใช้สบู่เนี่ยสระผมให้น้องก่อน ขยำขยำเอาก็พอนะคะ แล้วก็บีบ ให้พวกขี้ฝุ่น คราบดำ ความดำที่ติดอยู่กับผมเนี่ยออกมาก่อน พักทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันกัดให้มันถึงรูขุมขนกันเลยทีเดียว นี่ค่ะ สักพักเราก็ล้างน้ำ เสร็จแล้วก็ลงครีมนวด หรือว่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะคะ แต่ในกรณีของพี่แพทเนี่ย ขอใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มก็แล้วกันนะคะ อยากลอง ไม่เคยทำก็เลยอยากลอง นี่ค่ะ พรมน้ำยาปรับผ้านุ่มบนผมของน้องทั้งสองแล้วนะคะ แล้วก็แช่ลงไปเลย ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วล้างออก แล้วก็เอามาผึ่งแดดไว้นะคะ ให้ลมเย็นๆ ไม่ใช้ไดร์เป่านะคะ เดี๋ยวจะช็อตจะพังกันพอดี นะคะ ปล่อยทิ้งเอาไว้ก่อน ให้มันแห้ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลองมาแต่งหน้าน้องกันเลยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องขัดหน้าน้องก่อนนะคะ ด้วยกระดาษทราย เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มแต่งหน้า ตอนนี้นะคะ แต่งไปได้นิดนึงแล้ว ลงอายแชโดว์แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ก็มาเขียนคิ้วนะคะ พี่แพทใช้ดินสอ สีแบบปกตินะคะ ไม่ได้ใช้เหมือนของคนอื่นเขา เพราะว่าไม่มี นี่เป็นครั้งแรกเลย ก็ลองทำดูนะคะ ใส่ขนตาล่างด้วยสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม สีเดียวกับคิ้ว เป็นสีน้ำตาลเข้มเช่นกัน แล้วก็มีขนตาบนเนี่ย ใส่สีน้ำเงินเล็กน้อย เพื่อเพิ่ม layer นะคะ นี่ค่ะ มาดูเลยนะคะว่าที่ตอนแรกทำยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เขียนอินไลเนอร์ค่ะ เป็นสีน้ำเงินให้เข้ากับ ขนตาบนนะคะที่แทรกไป แต่เราจะขาดไม่ได้เลยเพื่อเพิ่มความคมชัดของขอบตาก็ต้องมีอายไลเนอร์ วันนี้ขอใช้สีดำนะคะ จะได้เห็นชัดๆไปเลย แล้วต่อไปนะคะ ขอลัดขั้นตอนไปปัดแก้มเลยค่ะ brush on ปัดแก้มปัดจมูกนิดหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ขอเป็นสีออกชมพูแบบนูดๆนะคะ จะแต่งหน้าน้องแบบไม่ต้องชมพูมาก ขอนูดๆนะคะ เพราะว่าเปลือกตาของน้องของเก่าเนี่ย มีการเพ้นท์มาแล้วนะคะ แล้วออกเป็นสีส้มๆเขียวๆนะคะ พี่แพทก็เลยต้องแต่งหน้าให้เข้ากับสีเปลือกตาด้วย ลืมบอกไปว่าตรงตาของน้องเนี่ย พี่แพทไม่ได้มีอายชิปติดอยู่กับบ้าน ก็เลยเอาอายไลเนอร์เนี่ย ทาลงไปในลูกตาของน้องเลยนะคะ ก็เลยจะออกเป็นสีดำเลยด้วยอายไลเนอร์ นี่เป็น DIY ล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็เพิ่ม กระให้น้องเล็กน้อยนะคะ เห็นในยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาทำเราก็อยากทำบ้างเนาะ <laughs> น้องคนนี้ต้องชอบแน่เลย สังเกตที่หน้าน้องค่ะ ดูดีขึ้นมาเชียว แต่หน้านี้เคยผ่านการ custom มาก่อน สังเกตได้ว่ารูจมูกเนี่ยกรวงโบ รูเบี้ยวแอบไม่สวยนะคะ แล้วปากเนี่ยก็เจาะทั้งแบน แล้วก็เป็นรูโบเนี่ย โอ้ บอกเลยว่า แย่มาก นะคะ เดี๋ยวพี่แพทจะลองทำให้ สุดฝีมือดีที่สุดว่าจะเปลี่ยนน้องเนี่ยจากบายปีศาจผุผุพังๆ ให้เป็นนางฟ้าได้สุดฝีมือได้ยังไงบ้าง เห็นไหมคะว่าทั้งตัวก็พัง คอก็หลุด อ๋อ นี่ค่ะมาดูใกล้ๆนะคะ ตรงปากเนี่ย พี่แพทก็จะลองหาวิธียังไงนะคะ ที่จะทำให้กลบรูโบ ของเก่าให้ได้มากที่สุด สรุปสุดท้ายพี่ว่า ใช้ดินสอเนี่ยมาทา ตรงปากน้องสีแดงเนี่ยให้มันสดไปเลยดีกว่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มความกลอสซี่นะคะ นี่ ด้วยน้ำยาเคลือบเงา เห็นไหมคะว่าเปลือกตาน้องเนี่ยของเก่ามันก็มีมาก็เลยต้องใช้สีปาก สีออกส้มๆแดงๆเนี่ยให้เข้ากับสีเปลือกตาด้วย เนาะจะได้ไม่ยากจนเกินไป นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาติดขนตากันแล้ว นี่พี่แพทมีขนตาเยอะเลยนะคะ ขนตาน้องเนี่ยก็เน่า เราก็เลยต้องเปลี่ยน แท้เด เป็นยังไงบ้าง ใช้ขนตานะคะมาตัดครึ่ง เห็นไหมคะ เปลี่ยนแล้วน้องเนี่ยหลับตาแล้วหวานขึ้นเลย นี่ไง มา close up น้องเลยนะคะว่า ลองใส่เสื้อผ้าแล้ว เปลี่ยนทรงผมแล้ว เปลี่ยนลุคบ้าง เปลี่ยนการแต่งหน้าอีกแบบหนึ่งบ้าง จะเป็นยังไงบ้าง น่ารักไหมคะ ชุดพวกนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าพี่แพทน่ะเย็บเอง แฮนด์เมด กับมือของแพทเองเลยนะคะ ชอบก็สั่งได้ แอดมาที่ LINE นะคะ PattiePammie789 ก็จะสามารถสั่งชุดพวกนี้ได้ แต่ถ้าคอลเลกชันไหนเนี่ยหมดแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะทำเป็น limited edition จริงๆ ชุดไหนมีอยู่ก็ต้องรีบจับจองนะคะ บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นบ่อยๆ แน่นอน นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นผมแกะ น่ารักปะ <laughs> ตอนนี้คือทำเต็มที่จริงๆนะคะว่า หน้าของน้องตอนแรกมาจนถึงตอนนี้เต็มที่สุดๆแล้ว ส่วนน้องอีกคนนึงผมชมพูไว้รอคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอเป็นน้องคนนี้คนเดียวก่อน และสุดท้ายบอกเลยว่าน้องคนนี้แพทตั้งชื่อให้ว่า น้องเรนนี่ เรนนี่เรนใจค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพทด้วย บ๊ายบาย